สวัสดีครับ มากับความรู้ใหม่กันนะครับ
โน้ตช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข 17,893 ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
มาตรงนี้ เพื่อให้รู้ว่า
จากนั้นแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
เดี๋ยวหยุดก่อนนะ VoiceOver การอ่านตัวเลขค่าปกติคือจำนวนเงินอย่างเช่นถ้าเราเข้าแอปธนาคารก็บอกเป็น 17 ไม่บอก 17 17,893 คือไปพบมาว่าใน iOS 15 เนี่ยมีการตั้งค่าเกี่ยวกับการอ่านตัวเลขได้ 2 แบบครับผมเป็นความรู้ใหม่กันไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ อย่างที่บอกไปครับ การอ่านค่าตัวเลขก็อ่านเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ๆพบว่ามีครับ มีที่ไหนเดี๋ยวไปเรียนรู้กันครับ เริ่มต้น
การตั้งค่า
ผมกลับมาที่การตั้งค่าหลักเมื่อกี้ผมอยู่ในแอปโน้ตนะครับ
แตะ2 ครั้งเพื่อเปิด
ผมไปพิมพ์ตัวเลข 17,893 ไว้ เดี๋ยวผมจะหาการตั้งค่า
การตั้งค่า
เจอแล้วครับ
แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
คุณหาไอคอนการตั้งค่าให้เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า
เข้ามาแล้วให้ปัดไปหาการช่วยการเข้าถึงครับ 1 นิ้วปัดขวาไป
ค้นหาฮอตสปอตส่วนบุคคล การแจ้งเตือน เสียง และการสั่งโฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอปุ่ม
ขวาไปเรื่อยๆนะ
ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ และความ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
เจอแล้วการช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility ครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงช่วยให้คุณกำหนดการทำงานของ iPhone ตามความ
โอเคครับเข้ามาแล้วปัดขวาไปหา voice over ครับ 1 นิ้วปัดขวา
การมองเห็นหัวข้อ
ปัดขวาอีกครับ
Voice over เปิด ปุ่ม
เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปึ๊บ
Voice over เปิด
เข้ามาแล้วครับปัดขวาไปหาคำว่าการแสดงรายละเอียดกันครับ
แตะ2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า Voice แตะ1ครั้งเพื่อแตะ2ครั้งเพื่อให้เรียนรู้เพิ่มเติมฝึกหัดใช้
ขวาไปเรื่อยๆ
Voice ความเร็วการอ่านความเร็วการอ่านเสียงพูด อักษรเร็ว การจำ Voice การแสดงรายละเอียด ปุ่ม
นี่การแสดงรายละเอียด
การจำการแสดงรายละเอียด ปุ่ม
เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
เครื่องหมายวรรคตอน ปุ่ม
เข้ามาแล้วครับ ปัดขวาไปหาคำว่าตัวเลขคำครับผม
กำหนดการแสดงอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงการแจ้งเตือนการบอกการนำทำแบบการแจ้งเตือนตัวพิมพ์ใหญ่
ปัดขวาเร็วหน่อยเนาะ1 นิ้วปัดขวา
การลบข้อความ ลิงก์อ่านออกเสียงการทำงาน อ่านเนื้อหาเพิ่มเติมคำอธิบายตัวบรรจุ ตัวเลขคำ ปุ่ม
นี่ตัวเลข <coughs> อยู่ตรงนี้แหละครับตัวเลขนี่นะครับ เขาเป็นค่ามาตรฐานคือคำ คืออ่านเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ที่ถูกต้องดีแล้ว แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเปลี่ยนได้ไหมลองมาเปลี่ยนกันดูครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่คำว่าตัวเลขคำเขาเลือกไว้อยู่ว่าคำให้ปัดขวา1ครั้ง
เลือกอยู่คำ ตัวเลข
ตัวเลขครับลองเลือกตัวเลขกันครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเลือก
เลือกอยู่ ตัวเลข
เดี๋ยวเราลองกลับไปที่แอปผมลองกลับไปเองนะเพื่อนๆปึ๊บ
แถบสลับแอป การตั้งค่า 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 โน้ตทำงานอยู่
ผมหาแอปโน้ตไปที่ปึ๊บ
2 วัน โน้ต ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข 17893 ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
อ้าว จาก 17,893 อ่านเป็น
ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จาก 2วัน โน้ตช่องป้อนข้อความ
แบบนี้
กำลังแก้ไข
แบบนี้
17893 ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
893 คืออ่าน เป็นตัวเลขทีละตัวเลยนะครับ เป็นทีละตัวเลย ก็เลือกเอานะครับว่าคุณอยากที่จะ ให้การอ่านตัวเลขเนี่ยอ่านเป็นหลักร้อย หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน 10 ล้าน หรืออยากให้อ่านเป็นตัวเลขทีละตัว 2 6 7 8 5 แบบเนี้ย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 
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข 17893 ตำแหน่ง
คือชอบอ่านแบบนี้ไหมเหมาะกับอะไรเหมาะกับการส่ง OTP มากับ2คือถ้าแบบเดิมเหมาะกับการอ่านจำนวนเงินครับ โอเค ผมก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมกลับไปเป็นแบบเดิมผมก็กลับไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง
แถบการตั้งค่าทำงานอยู่
เข้าแถบสลับแอปแล้วไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่าการแสดงรายละเอียดปุ่มย้อนกลับ
ถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคุณมาที่การตั้งค่าคุณมาที่การช่วยกันเข้าถึง คุณมาในหัวข้อ VoiceOver คุณมาหัวข้อการแสดงรายละเอียดแล้วก็มาที่คำว่าตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี่ยให้เข้ามาแล้วก็ปัดมาที่
ตัวเลขหัวข้อคำ
คำครับผมเจอคำแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เลือกอยู่คำ
จากเลือกอยู่ตัวเลขก็เป็นเลือกอยู่คำครับผมมีให้เลือก2ตัวเลือกนะเสร็จแล้วผมกลับไปที่อ่านตัวเลขที่ไหนก็ได้
แถบสลับโน้ตทำงานอยู่
โน้ตไปที่ช่องเดิม
โน้ต โน้ตโน้ตโน้ตช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข 17,893 ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ก็ จะกลับมาอ่านตัวเลขเป็นหลัก10ร้อยพันหมื่นแสน เหมือนเดิมนะครับ ลองนำไปใช้งานกันดูกับลูกเล่นที่ iOS นะครับทาง Apple มีให้เราเลือกตั้งค่าตามความ ต้องการ สอบถามว่าควรตั้งแบบไหนล่ะ ไม่รู้ครับเพราะแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน Apple เลยมีตัวเลือกให้เราสำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver ว่าคุณอยากตั้งให้อ่านตัวเลขเป็นทีละตัวเลข 15768 หรืออยากเป็น 15,768 อย่างเงี้ยเป็นต้นว่าคุณอยากได้แบบคำก็คืออ่านเป็นหลักร้อยพันหมื่นแสนแต่ว่าถ้าตัวเลขก็อ่านทีละตัวเลขกันเลยนะครับลองนำไปใช้กันดูครับความรู้นำมาฝากกันกับ บริการหมอคอม1414 Plus นะครับหมอคอมรู้อย่างไหนผมก็จะนำมาทำสื่อบอกตอบแบบนั้นนะครับโอเคลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว